คุณครูมือไวพร้อมแล้วไปยังละเมิดนักเรียนโดยไม่คาดคิดว่าจะถูกอีกฝ่ายจับและปรับทันทีการกระทำของจิตใต้สำนึกนี้เกือบจะเปิดเผยตัวตนของเหล่าชอยอย่างไรก็ตามมือดีผู้ซ่อนเร้นดังกล่าวกลับถูกเหล่าทรราชของโรงเรียนที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำจ้องมองแล้วและวันนี้พวกเขาได้มัดโต๊ะของเล่าชุยนอกจากจะปล้นเงินค่าขนมของเธอไปหมดแล้วและยังตั้งใจจะใช้ความรุนแรงกับเธอยังดีที่โดนเหล่าชุยที่ผ่านไปมาพบฉากนี้เมื่อเห็นว่าเพื่อนร่วมโต๊ะถูกกลั่นแกล้งเพราะตนเองความโกรธในอกของเหล่าชอยไม่สามารถระงับได้อีกต่อไปลงมือกับคนเลวกลุ่มนี้ทันทีและด้วยความแรงของการกลิ้งในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีกลุ่มคนของโรงเรียนก็ถูกเขาล้มลงกับพื้นตั้งแต่นั้นมาคนกลุ่มนี้ได้สูญเสียความเย่อหยิ่งในอดีตไปโดยสิ้นเชิงอย่างไรก็ตามความวุ่นวายไม่ได้สงบลงวันนี้กลับจากโรงเรียนลาวชอยได้รับพัสดุลึกลับข้างในกลับกลายเป็นรูปเพื่อนร่วมทีมถูกฆ่าตายฆาตกรก็คือผู้สูญเสียที่มีชื่อเสียงวิธีการก่อเหตุของชายคนนี้โหดร้ายมากและด้วยความสามารถในการป้องกันการสืบสวนที่แข็งแกร่งมากผู้บังคับบัญชาสั่งให้เขาโดยขอให้เหล่าช่วยแก้ปัญหาภายในสามวันเล่าช่วยรีบวางแผนลอบสังหารเขาไปที่ร้านของหวานก่อนเพื่อเอาเค้กที่กำหนดเองซึ่งซุกซ่อนอาวุธที่กลุ่มคนร้ายเตรียมไว้จากนั้นเดินเข้าไปในร้านขายลอตเตอรี่อีกร้านหนึ่งหลังจากรหัสลับของรอยต่อออกเจ้านายตีลอตเตอรี่ใบหนึ่งโดยปริยายดูจากรหัสสลับบนสลากกินแบ่งรัฐบาลเหล่าชุยพบโรงยิมมวยที่ดำเนินการโดยลูกน้องของสู้เปียวทันทีที่เขาเข้าประตูเขาชี้นิ้วไปที่คนอ้วนในห้องโถงหลังจากผ่านไปไม่กี่ยกอีกฝ่ายก็ถูกกดลูกกับพื้นอย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญหน้ากับการบีบคั้นของเหล่าชุยแต่เสี่ยอ้วนยังคงกัดฟันอยู่กระทั่งถูกนอตอขาชนอย่างแรงหนึ่งนัดด้านจึงบอกเลขทะเบียนรถของเสี่ยเปียวในที่สุดเหล่าชุยแอบเข้าไปในลานจอดรถทันทีล็อกรถเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วหลังจากเขารออยู่ในที่มืดเป็นเวลาหลายชั่วโมงการสูญเสียเปียวปรากฏตัวจริงๆเล่าชุยได้ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาตลอดทางฉวยโอกาสจอดรถรอไฟแดงอย่างเฉียบขาดแต่ทันทีที่เขากวาดสายตาเข้าไปในรถดูเหมือนว่าการสูญเสียเปียวจะเจอบางอย่างเหยียบคันเร่งอย่างแรงเพื่อพยายามหลบหนีเล่าช่วยยิงสวนยางทันทีทำให้รถเสียหลักพุ่งตรงไปชนกับถังน้ำข้างทางแต่ยังไม่รอให้เขาก้าวไปข้างหน้าเพื่อซ่อมปืนแต่มีฝูงชนมารวมตัวกันอยู่รอบๆพากันยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเพื่อหลีกเลี่ยงการเปิดเผยตัวตนเหล่าชุยต้องรีบอพยพออกจากที่เกิดเหตุแต่เสียเปียวไม่ได้วางแผนที่จะหยุดแค่นี้คืนนั้นเขาก็แอบเข้าไปในบ้านของเหล่าชุยฆ่าพ่อแม่ของเล่าต่อยอย่างโหดเหี้ยมและเมื่อตนรีบเดินทางกลับกลิ่นเลือดที่ปะทะจมูกบ่งบอกถึงความหายนะเสียเปียวรออยู่ในห้องเป็นเวลานานแล้วทั้งๆที่เหยื่อเป็นเพียงอายไลเนอร์ที่องค์กรจัดไว้ให้แต่การอยู่ร่วมกันหลายวันก็ทำให้เกิดความรู้สึกซึ่งกันและกันเหล่าชุยระเบิดทักษะการดูแลบ้านที่เรียนรู้มาตลอดชีวิตแต่เขาประเมินความแข็งแกร่งของการสูญเสียเปียวต่ำเกินไปหลังจากชกกันมาหลายรอบเล่าช่วยถูกคู่กรณีบทขยี้ฝ่ายเดียวในช่วงเวลาคับขันเขาดึงสายไฟออกและรัดคอกันแต่กลับถูกแก้อย่างง่ายดายด้วยการสูญเสียด้วยกริชการรุกรานของการสูญเสียเปียวที่ถือใบมีดคมกำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเล่าช่วยสุดระทึกใช้ขวดเครื่องดื่มปิดกั้นการโจมตีร้ายแรงจากนั้นเขาก็คว้ากริชชุดคอมโบที่ราบรื่นแก้ปัญหาการสูญเสียเปียวก่อนจะเดินทางกลับลาวชอยเอาอาวุธสังหารไปไมโครเวฟประกอบกับมีเสียงระเบิดอย่างรุนแรงหลักฐานทั้งหมดหายไปหมดตอนจบของเรื่องเล่าช่วยปลอมตัวเป็นนักเรียนอีกครั้งนิ่งรอภารกิจต่อไปขององค์กร